เอาโกโก้ไซส์กลาง
เล็กกลางใหญ่ ไซส์กลางนะ เพิ่มไข่มุกเปล่า
ค่ะ เอาค่ะ
เหมือนกัน
อ๋อนี่เขาขึ้นค่ะ
เหมือนกันเลยจ้ะ ใช่ค่ะเขาให้ขึ้นมาข้างบนหมดเลย
เออแล้วก็ขึ้นลำบากเพราะว่าเอาน้ำแข็งน้อย
น้ำแข็งน้อยใช่ปะ
น้อยเลยเพราะไม่สบาย
อ่ะ
แต่อยากกิน
แต่อยากกินแต่อยากกินใช่ไหม
กินอะไรวะ
เดียวกันให้น้อยๆเลย
คิดว่าจะไปซื้อชาบูหรือว่า กินชาบู
เลือกก่อนค่ะ
เอาโค้กสองแก้ว
โค้กนะโค้กแก้วใหญ่นะพี่อ้ามทำโค้กแช่เย็นสองแก้ว
เอาอะไรกระเป๋า
ถ้ามันสแกนหน้า
สแกนได้นะคะ
พี่บอกเบอร์ได้ไหมคะกล้องไม่ดี
ได้ได้ค่ะ
พร้อมเพย์หรือเบอร์
พร้อมเพย์พร้อมพร้อมเพย์ก็ได้
โอเคเบอร์ค่ะ
ศูนย์.